สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่แปดเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบห้านะครับ เราไปดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตเมืองทวายอยู่ทางตะวันตกของมันเตเลียนะครับ นี่ก็ยังมีกองกำลังทหารมินองไลลักลอบเสริมกำลังเข้ามาอยู่บ่อยครั้งนะครับมีทหารประมาณสี่สิบนาย พร้อมกับเรือคอนเทนเนอร์หนึ่งลำเข้ามาในพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่ตามฝั่งแม่น้ำ ได้ยินข่าวว่ากองกำลังทหารมินองไล มีเรือประมาณหนึ่งลำมุ่งหน้าเข้าไปยังเขตทวายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นได้ยินข่าวกองกำลังทหารมินองไล เข้ามาตั้งแต่วันที่สี่ที่ผ่านมานะครับ น้องๆเยาวชนก็วางแผนกันประมาณสี่สิบกว่านายมอบอยู่ตามฝั่งแม่น้ำที่จะเข้าไปยังเขตเมืองทวายนะครับทหารมินองไลใช้เรือแล่นมาถึงประมาณเที่ยงกว่าๆของเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงถล่มใส่เรือคอนเทนเนอร์ทหารมินองไลได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับที่เข้ามานี้อาจจะเป็นทหารใหม่มีกำลังประมาณสี่สิบนายพร้อมกับอาวุธครบมือ แล้วยิงตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนอยู่ในเรือนะครับทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามสิบนาที แต่ทหารมินองไลก็ยังขับเรือหลบหนีออกไปจากพื้นที่จนได้นะครับแต่ยังไม่ทราบว่าทหารมินองไลได้รับบาดเจ็บไปกี่นายที่นั่งเรือคอนเทนเนอร์เข้ามาในพื้นที่เขตทวายนะครับ น้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่ตามฝั่งแม่น้ำก็บอกพวกพ้องตัวเองว่ามีเรือประมาณหนึ่งลำมุ่งหน้าเข้าไปยังเขตทวายให้ตามล่าเรือพวกมินองไลนะครับอาจจะมีทหารใหม่พร้อมกับอาวุธปืนข้าวสารอาหารการกินเอาเข้ามาให้กับพวกพ้องตัวเองที่มีฐานเล็กฐานน้อยอยู่ในพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนอาจจะใช้โดรนเพื่อตามล่าเรือทหารมินองไลกลุ่มนี้ที่หลบหนีเข้าไปยังเขตทวายนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคมันเตเลียเช่นกันนะครับนี่ก็มีกองกำลังทหารมินองไลกลุ่มหนึ่งประมาณ นี้ก็มีกองกำลังทหารมินองไลใช้รถหุ้มก่อประมาณสองคันทหารประมาณสี่สิบนาย อาจจะไปลาดตระเวนหรือจะเดินทางเข้าไปยังภาคมันเดเลียนะครับแต่น้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นรู้ว่าทหารมินองไลใช้รถหุ้มก่อประมาณสองคันมุ่งหน้าเข้าไปยังภาคมันเดเลียนะครับน้องๆเยาวชนมีการประมาณหกสิบนายไปดักซุ่มโจมตีตามข้างทาง ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักประมาณหนึ่งชั่วโมง ทำให้ทหารมินองไลที่นั่งมาในรถหุ้มเกาะเสียชีวิตทันทีสิบเจ็ดนายแล้วบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับ เนื่องจากน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นใช้ปืนเล็กปืนน้อยยิงถล่มใส่รถหุ้มเกาะพวกมินองไลอย่างหนักนะครับ แต่ทหารมินองไลที่นั่งอยู่ในรถหุ้มเกาะก็ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนนะครับทำให้น้องๆเยาวชนเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสามนายนะครับ แล้วทหารมินองไลส่วนที่เหลือที่ไม่ได้รับบาดเจ็บก็หลบหนีเข้าไปในป่าแล้วทิ้งพวกพ้องตัวเองนอนเสียชีวิตอยู่ในรถนะครับส่วนที่ได้รับบาดเจ็บประมาณเจ็ดนาย หลบหนีไปไม่ได้นะครับเนื่องจากถูกยิงกลุ่มน้องๆเยาวชนก็จับกลุ่มแล้วเอาไฟจุดเผารถหุ้มเกราะทหารมินองไลทั้งสองคันไม่อยู่ตามท้องถนนโมนิว่าส่วนที่ทหารมินองไลหลบหนีไม่ได้ก็จับกลุ่มไว้แล้วยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองไลไว้ได้อีกจำนวนมากนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไลเวลาใช้รถขบวนเข้ามาในพื้นที่ ชอบใช้รถบรรทุกขนข้าวสารอาหารการกินแต่ก็ถูกกลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นดักซุ่มโจมตีอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เมื่อวานนี้ใช้รถหุ้มก่อประมาณสองคันเพื่อจะมาดูลาดลาวว่ากลุ่มเยาวชนกลุ่มเรียบท้องถิ่นมีอยู่ในพื้นที่หรือไม่มีนะครับแต่น้องๆเยาวชนเฝ้าอยู่ตามท้องถนนทุกเส้นทางเวลากองกำลังทหารมินองไลใช้รถเข้ามาในพื้นที่ก็ถูกโจมตีทันทีนะครับขนาดใช้รถหุ้มก่อเข้ามาก็ยังเสียชีวิตไปประมาณสิบเจ็ดนายนะครับแล้วเสียอาวุธให้กับกลุ่มเยาวชนอีกจำนวนมากในพื้นที่เขตเบิงมูนิว่าทางไปภาคมันเดเลียนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองปะโคกูนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักเนื่องจากกองกำลังทหารมินองไล เข้ามาอยู่อาศัยกับพี่น้องชาวบ้านตั้งแต่วันที่หกที่ผ่านมาบอกว่ามาพักอาศัยอยู่ชั่วคราวเพื่อจะเดินทางเข้าไปหาพวกพ้องตัวเองที่มีฐานอยู่ในเขตเมืองปะโคกูนะครับแต่ทหารมินองไลกลุ่มนี้มีกันประมาณเจ็ดสิบนาย แล้วพี่น้องชาวบ้านหวาดกลัวกันเกิดขึ้นนะครับกลัวมีการสู้รบกันแล้วจะทำให้พี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะครับแต่พี่น้องชาวบ้านก็ไม่กล้าบอกหรือไม่กล้าไล่พวกมินองลายให้ไปอยู่ที่อื่นหรือไปอยู่นอกบ้านนะครับ ทหารมินองลายกลุ่มนี้บอกกับพี่น้องชาวบ้านว่าจะมาพักอาศัยอยู่ประมาณ เจ็ด แปด เก้า วันแล้วจะเดินทางเพื่อจะไปหาพวกพ้องตัวเองที่มีฐานอยู่ในเขตเมืองปะโคกูนะครับแต่กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นก็บอกกับพี่น้องชาวบ้านให้ระมัดระวังกองกำลังทหารมินองลายจะไปลักเล็กขโมยน้อยที่อยู่ในหมู่บ้านถ้ามีลูกสาวหรือมีผู้หญิงอะไรต่างๆให้ระมัดระวังเพื่อป้องกันกองกำลังทหารมินองลายอาจจะไปขืนใจเอาได้นะครับในหมู่บ้านยองจีนี้มีบ้านเรือนประมาณร้อยหลังคาเรือนนะครับพี่น้องชาวบ้านอยู่กันจำนวนมาก แล้วกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นเมื่อวานนี้แบ่งกันเป็นสองกลุ่มทหารประมาณหนึ่งร้อยนาย เพื่อไปบุกโจมตีกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้ที่จะเสริมกำลังเข้าไปหาพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในเขตเมืองปะโคกูนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆของเมื่อวานทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักประมาณสามชั่วโมงทำให้ทหารมินองลายบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นเสียชีวิตประมาณสี่นายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายก็ใช้ทาง อาร์ พี จี ยิงตอบโต้ใส่กลุ่มเยาวชนนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสามชั่วโมงกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้าน
ဤသူချေတော့ ဆရာ ခေါ်ပါ
ว่าอย่าพึ่งเข้าไปในหมู่บ้านนะครับกลัวกองกำลังทหารมินองลายจะจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านเป็นตัวประกันแล้วจะทำร้ายพี่น้องชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านยองจีนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนทั้งสองกลุ่มกำลังแวดล้อมกองกำลังทหารมินองลายที่ติดอยู่ในหมู่บ้านนะครับแต่ก็ไว้วางใจไม่ได้เนื่องจากทหารมินองลายอาจจะเรียกกำลังเสริมทางอากาศแล้วจะเข้ามาโจมตีในพื้นที่จะทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายมากขึ้นนะครับ
ဆရာခေါ် ထောက်ထောက်ထောက် ဆက် လာထောက်လာ ဆရာခေါ်
ในหมู่บ้านยองจีนี้พี่น้องชาวบ้านอยู่กันจำนวนมากแต่พวกมินองลายมาขออาศัยอยู่ประมาณ
ကြည့် ကြည့်ကြည့် တောင်းကြည့် ကြည့်ထောက် ခွင်း ခွင်း မင်းစီးပြန် ပိတ်စီးပြန်
เจ็ดแปด วัน
ဤသူ ချေတော့ ဤသူချေတော့
แล้วจะเดินทางเข้าไปในเขตเมืองพะโคกูเพื่อไปหาพวกพ้องตัวเองนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยมาดักซุ่มโจมตี
ဆရာခေါ် ဝက် ဖြစ်နေတယ် တရားနာမှာ ဝက်ဖြစ်
เพื่อจะยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองลายที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐทหารมินองลายสูญเสียอย่างหนักก็ยังเสริมกำลังเข้ามาอยู่เกือบทุกวันนะครับ
လာခဲ့ ထိုင်ပြထိုင်ပြ
เอารถถังรถหุ้มเกราะเข้ามาหลายพื้นที่แต่ก็ถูกกลุ่มเยาวชนในท้องถิ่นที่เฝ้าอยู่ทุกเส้นทางดักซุ่มโจมตีไม่ยอมถอยนะครับเสริมกำลังเข้ามาอยู่ทุกวัน
ချက်တင်း မှာပဲ
ก็ถูกกลุ่มเยาวชนโจมตีเกือบทุกวันเช่นกันนะครับเวลามีการสู้รบกันเกิดขึ้นทหารมินอ่องลายก็จะใช้เครื่องบินเข้ามาโจมตีช่วยอยู่ตลอดเวลาทำให้พี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นทุกครั้งที่ทหารมินอ่องลายใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีในเขตเมืองปะโคกูนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ